เห็นแต่ลิงกินกล้วย
ป้าดเฮ็ดหยังนอ
เมียงม้าไปจังมาเผาทำมากล้วย
เนี่ยนั่นนะแม่
เฮ็ดหยัง
บาน
ไป
นอ
จีกล้วยเด้
จีกล้วย
หัวหนังหนาอยู่ถึงไม่ใส่ผัน
ว่าหนาวแฮงกินจีกล้วย
ไอ้นี่ไม่ใช่ข้าวจี่นะคะ
อันนี้ค่ะยัง
ข้าวจี่
จี
นี่
บอก
น้องไอซ์ทำอะไรวันนี้
นี่ไงปลาร้าไปเอาปลาร้ามาอีกหน่อย
อืม
ไม่มี
เธอมันก็อยากขี้อีกแน่ปลาร้าน่ะนะ
ตกกระจาย
จี่ข้าวค่ะ
อันนี้เจ้าภาพของเรานะคะ
เบิดไปแล้วสามปั่น
วันนี้เรามา
ไม่ได้เป็นคนจีหรอกค่ะ
เรามาเที่ยว
พี่
บ้านน้องไอซ์โรงน้ำแข็งวารีทิพย์
ลงน้ำก้อนวารีทิพย์นะคะ
โอ้น้ำก้อนเหรอเขาเรียกน้ำก้อนเหรอ
น้ำก้อนค่ะ
เออโรงน้ำก้อนวารีทิพย์เอาไม่ได้เรียกน้ำแข็งเหมือนบ้านเรา
ไม่ค่ะ
ผมไม่ได้ท่าใครเด้
อันนี้
ปกติเห็นลิงกินกล้วยแต่อันนี้มากินกล้วยนางเฝ้า
อันนี้ มาดังนี่อยู่ใน เอ็ม วีด้วย
ไม่ไม่ไม่มีประแดกบองเหรอ
มาดังบ่
ไม่มีค่ะ
มาดังในเรื่องเนี่ย
เกี่ยวผม
มีแต่ประเด็กตอนค่ะ
อืม
เอาไปจำประเดี๋ยวต้า
อันนี้น้ำชี น้ำชีชอบออกกล้องแล้วเนี่ยนั่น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  ชอบออกกล้องแล้วเนี่ย
มาค่ะกินข้าวจี่ตากลมหนาว
โอ้ย
ฟินสุดๆไปเลย
ฟินมากแต่แข็งมาก
มาเฝ้า มาเฝ้าจี้มากล้วยตัวนี้ ลำชี
ไม่เตือนนะคะ
โอ้
กินข้าวจี่ค่ะกินข้าวจี่
ที่เป็นคนจี้มากล้วยบอก
ด้านไปเรื่อยๆจะทำมันจะหวน
อืม
อันนี้
ปัดมาต้องใช้เกลือดอกนวล
มา เข้มข้างนี่แหละ
ไหนไหนโทรศัพท์อีหนู นี่เหรอ
ใช่
โอ้ คนใดโทรศัพท์ใหม่มันถ่ายเลย
ปาด
เออ
เรื่องเมืองโทรศัพท์ใหม่ตัวนี้
ใช้งานได้เลยนั่นน่ะนะ
ปาดปาดปาดท้ายเดี๋ยวไม่เบิ่งนั่นเนี่ยมันผู้รอบ่สดิ
อ่า เออไหนดูได้ดูหน่อย
นี่พ่อบูนะคะ
ครับเหมือนกัน
บนหนาวปันใด
เออ
ประเดี๋ยว
บ่หนาวปานใดพวกเนี่ยบ่คือกำหนัง
อืม
ใครก็เหลือเด้อนี่ใครเหลืออยู่เด้อเขาก็เหลือ
ไหนดู
อ๋อ
หนาวจังซี่กินหยังกับบ่แซ่บ
เอาเอาเอา
ปา
นั่นแหละ
ด
สื่อมวลชนนะคะ
จะมาขึ้นหนาวคักแท้ฮะ
โทรศัพท์ใหม่เถอะวะ
ตามมาฮอต
หนาวอะไรมันหมดหนาวแล้วนี่มันเย็นแล้วนี่ตอน
โอ้กะรออยู่นี่ล่ะ
เออ
โอ้
นี้เนี่ย
ผมทั้งที่เลยกันว่ามันรอ
ยหัวธรรมดา
ไม่ธรรมดาดอก
ธรรมดาจะร้อนแล้ว
คุยเกี่ยวประเดี๋ยวบอกแต่ว่าประเดี๋ยวบอก
กล้องสวยไหมลูก
สวยมาก
มันมีมันมีแต่ข้าวจี
เอามาลูกขอยอยากกินเฮ้ยสู
เอาป้อนป้อน
อ้าว
เดี๋ยวป้าบักลากระยากอีลากระยากบ่ลูกอ่ะ
ป้อนเนี่ย
น้องไอ้ใส่เสื้อให้เพื่อไปถอดออก
เอาป้อนป้อน
เอาลูกอ่ะอ่ะเร็ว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 
มันถอดเอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่อ่ะ
เอาทานใส่อีกที่ล่ะ
นี่
โอ้
ไม่กิน
เอาเลย
ทานใส่นะนะ
มันหอนอ่ะ
น้องไอ้ใส่เสื้อให้ได้มาหอดอ่ะ
ขีดทาน
อืมใช่ใช่ใช่
มองหน้าเหมือนหิวเอาให้ไม่กินอ่ะ
มากินข้าวจี่ มันมันมาผิงไฟค่ะ
กิน
อ๋อผิงไฟ
มันหนาว
เพิ่นกินกับ
โอ้ไปเอาเก้าอี้เด้อมานั่งเอาเก้าอี้มานั่งอ้อมนี่กว่าน่ะนะ
แซ่บแท้
เดี๋ยวไปดูธิดากันนะคะ ธิดาทำอะไรอยู่นอ ว้าย เสียงอะไร หนูวิ่ง ไหนธิดา ทำอะไรอ่ะ อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม
หาแล้ว
นอนเอียง วันนี้นอนกับใคร
กับพี่ไอ
พ่อภูกับแม่พึ่งล่ะ
ไปเลย
บุกินข้าวจีบ่
ไม่กินแปรงฟันแล้ว
โอ้ยไปแปลงใหม่ก็ได้
มันเจ็บฟันอ่ะ
เจ็บฟันเพราะอะไร ถอนแข้ว
ไม่ใช่ เจ็บตรงที่เราได้ไปรักษารากฟัน
ตรงไหน
สี่เล่มรักษารากฟัน
น้อง เหรอ
ใช่เหรอ
แล้วมันก็หายหมอบอกว่ายังไงล่ะ
อุดฟันสองเล่ม
อะไรเนี่ย โอ๊ยปิดปิดปิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาร์กหน้ากับน้องได้ไหม
ไม่น้องมาร์กเลยพี่ไอแต้มสิวแล้ว
เอ้ยพี่ไอ
นี่ฝากมีช่องพี่ไอนะเนี่ยพี่ไอถ่ายคลิปลงช่อง
เอา ให้เป็นคุณธรรมเลย
<laughs> ไม่เป็นคุณธรรมคืออะไร
ไม่มาร์กหน้ากับน้อง
ไม่ยุติธรรม
คุณธรรม
มันมากจังไหน
มากเอาเส้นนากันโน่น
มันเป็นจังไหนทำไมมันห่อใหญ่จัง
แนะนำช่องพี่ไอกมลพรนะคะ
ไอซีวิอะไรคะปาด
เอ้ยไอซีวิไลวะพี่ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไอซีวิไล
ใครที่อยากเห็นพี่ไอกับน้องธิดาแล้วนะคะปีนต้นไม้นะคะเอาไม่ใช่
ยูทูบพี่ไอจะไปกินข้าวจี่เหรอ
ใช่
นอนเป็นเพื่อนน้องสิน้องอยู่คนเดียว
น้องพาไปกินข้าวจี่หน่อยสิ
เออนอนดีกว่า หนาว
มาดูเนี่ยข้าวจี่สิพี่ทำเนี่ย มันบ่หนาข้างนอกมันอุ่นอยู่
หนาว
ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ
คักแท้อันนี้คักก็หมูแถมกัน
มันเป็นแล้วบ่หูเลย
นิ่งหน่อยสินวล
อืมจีข้าวจีน้ำหมูอีก คักแต่เนาะ
ป้า
อันนี้น้องไอนะคะ โอ
แม่
้ยวันนะ
สวัสดีค
มือถือ
หน้าลิงห่
ะ
ลูกสาว
น้าลายผู้ใดก็ได้
เงินเดือนพอเดือนแรกในชีวิตนะครับ
ไม่ว่าพี่ไม่ว่าน้องไอนะพี่ปาก็เหมือนกัน
ที่ต้องไปซื้อหนู
วันนั้นซื้อมนต์สดผู้ใดก็ได้
เงินเดือนเดือนพอคนอื่นเขาหมอบพอให้แม่
เค พี่ว่าอยู่มาตั้งว่าเท่าไหร่เพิ่งจะได้เงินเดือนน้ำเขานี่บ่เจ้าพี่ว่าสิละ
มามาทุกคนมากินข้าวกันนะ กินแล้วก็สิได้อ่านอนทุกคนเนาะ
เออ
น้ำชี
มีเงินเดือนของเขาหรือแม่ในชีวิต
ไปเจอกันที่ห้องเลย
จะอยู่มาอายุสี่สิบกว่าปีหาแต่ได้เงินเดือน
วันนี้กลับมาฮอตค่ำเนาะ มาฮอตค่ำ
เงินเดือนเดือนแรก
บ่พี่ว่า
ก็เลยบ่ได้เห็น
สลาน้อยพอให้
ปาด
วิวอย่างเนาะ
แม่ในลูกสาว
อืม
หอมมากเลย
เบิดเลยหมื่นหาแม่แม่เลย
เดี๋ยวเรากินข้าวจี้
เออกับเป็น
อร่อยไหมคะ
แล้วก็กินจี้กล้วยก่อนแล้วก็
แบบเข้ามาหากินอยู่
ตอนนี้ประมาณสิบแปดองศานะคะ
เดี๋ยวสิขอนอนเนาะ
สิบแปดค่ะ
ที่
เงินสดเลยเงินสด
สิบแปด
ที่สวรรณเขต
เด็ มันน่า
สิบแปดองศา สิบสามเอ้ย
สิบแปดสิบแปด
บอเงินสดเลยนั่นน่ะ
สิบสี่
สิบ
ไอ้พ่นไง
สิบสี่
สิบ
ไอ้พ่น
สิบแปดไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงโนเกียสาม
ไอ้พวกเนี่ยพอซื้อไอ้พวกเดือนแรก
อ๋อ
ตอนนี้สิบแปดองศาหนาวมาก
สิบสี่ค่ะ
เครื่องเก่าเนี่ยบัด
เลย
สิบแปด
ของพ่อ
เครื่องเก่า
องศาไม่หนาวหรอกค่ะแต่ว่า
นี่ของของพ่อนี่ซัมซุงสองสองหนึ่งศูนย์
พ่อพูตุ้มแล้ว
เครื่องเก่าเขาเอาไปพอบ่บัด
บอทิม
พี่ซีโปปะ
มันเต็มเด้มันตันมันเอียงบ่หูกัน
โปนะเขาน้องไอ้บอแมนแม็ก
อ๋อความจำเต็ม
อ่าบ่เข้าใจเขาเห็นล่างบ่ได้มันบ่คือ
ไหมแล้วมากล้วย
มันใส่เมมบ่ได้เด้
แม่นครับไอโฟนมันออก
เอาไอโฟนใส่เมมบ่ได้เขาอ่ะ
ทุกมื้อนี้มัน Android
กล้วยไหมแม่นบอก
มาโกย
ก็คือของผม
โกยธิดา
กล้วย
มาโกยธิดา
ใส่เมมบ่ได้อีก
ธิดาบ่กินธิดาเจ็บแข้ว
เออเพิ่นเศร้ามื้อนี้เพิ่นเจ็บแขว
เนี่ยดีของอ้าย
คือซื้อเทื่อแรกกับ
เริ่มเจ็บแขวอีกแล้วว่าซั่น
ซื้อตอนซื้อต้องตัดสินใจขาดเลยว่า
มื้อนี้บ่
อ่ะ
แถวแล้ว
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันคะ
เอาแบบไหน
แม่นครับถ้าเรามาเฮ็ด
เราจะ ถ่าย
มันเศษอาหาร
จั่งซี้
เอวีน้องธิดาค่
เขาบ่
โอ้
ะ
จำเป็นคือใส่
ต้องรอรับ
แล้วก็
เมมได้เนาะ
ชมเลยนะคะ
ถ่ายหนังดิ
บัดนี้ครับมันเบิ
เออ
เอามาคือบ่โฟกัสเอาโฟกัสแล้ว
ดสองร้อยเมมนี่
รวบ
หนาลิงมันบ่โฟกัสไหน
เอาอย่างเดียว
อันนี้บ่ต้องทาได้ลูก
บอกไม่เรามันมี
เจอ
ถ่าย เอ็มวี
อีหยังก่อน
แล้วก็ถ่ายหนังนะคะ
เอายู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 
จ้าเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะ
บี เอส ยูเอส
ว่าสถานที่ใดที่เขา
บีแทงให้เอาออกได้บ่
ได้ครับ
จะไปถ่ายหนังกัน
อันนั้นก็ได้
ได้บ่
ยิ่งข่าวว่า
ได้ของผมก็ได้
อันได้
เออ
แต่ว่าผมมีมาม่าอยู่
อาบน้ำเนี่ย
นะ
โอ้อาบน้ำด้วย
ป้าด
ใส่สินหัดเอกอาบ
บ่บัดบัด
ใส่เสื้อใส่ซินฮัดเลย
จะมาห่อนแท้เนาะให้อาบน้ำ
ไอโฟนได้บ่
คือแม่คือจังสิถือขิ้งไข่ละ
บ่
เออ
อาบ
เอา
เอา
เดียว
แม่นเอาของผมออกมาเก็บไว้ข้างนอก
เอาสินฮัดเอิกเด้
เออ
ใส่สินตัวเดียวเด้
เพราะว่าถ่ายคลิปถ่ายภาพเก่าๆจั่งซี้
สินหักหัดเอิก
แมน
บาดนี้
ก็
มันก็รก
สิบ่หลุดติเนาะ
มันมีมันมี
อุกเจอเด้
ก็
ไอโฟนบ่
ก็
มัน
มื้ออื่นเจ้าเป็นเคยจะไป งัวเด้ ท่านเสานินเพิ่นมาบอกแล้ว
แม่นมือใช่ไหมเฮ้ยใครอ่ะ
อือหือ
อร่อยเลย
กินงัวเสาสินเด้
พรุ่งนี้จะไปถ่าย เอ็ม วี น้องธิดาแล้วนะคะ
เพิ่นกินเห็ดเพิ่นท้องเพิ่นมีลูกแล้วอีพ่อเพิ่นต้องขางัว
แล้วก็ถ่ายหนังของบ้านศรีวิไลด้วย ที่จังหวัดไหนคะ
กินเห็ดให้พี่ให้น้องกิน
แขวงใดคะ
เอาสินบ่
เมืองอาสพร
เอาสินมาบ่
แบบว่า
อาสพร
เพิ่นเถาะเพิ่นมีกับคนไทยเด้
ใกล้ๆนะ
บ่แม่นเอาสินมาบ่
ผัวเพิ่นบ่มา
ดงเห็น
เมืองอาสพร
บ่มาแล้วก็ค่ะพี่น้องกินเด้
อ๋อ ทางไปศรีละนอง
เอาใครไอ้ลูกคนไหนเด่น
อืม
เอ้าไอ้สินมีลูกสองคนเด้บักต้นกับไอ้ต้นเด้
อืม รอรับชมนะคะ
บ่แม่นอันอันเฮ็ด
อืม
คือเพิ่นได้ผัวคนไทยมีลูกกันสองคนเพิ่นบ่ได้มาแต่ง
มาเกี่ยมา
แต่แต่เขาอยู่ด้วยกันอยู่ใช่ไหมไม่มา
หนาลิงหนาไล่เบิดทุกคน
หน้าลิงหน้าลายนะคะ
ไม่อยู่เขาเลิกกันแล้ว
ฮะ
โอ้ยธิดาบ่มาเนาะ
บ่ได้เนาะ โอ
ค่ะคือ้
เบิดบรรยากาศเลย
นอนแล้วส
คือพ่อมีลูกมาจาก
ทั้งนี้
นะคะพรุ่งนี
ไทยถ้าพ่อบ่มานำคือต้องกินหู
้สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
คือจังไอโก้คือจังสี่ถ้าว่าไอโก้บ่มาก็ต้อง
ทั้งนี้เขาบอกเคยขัดเถบอกเคยบอกนะ
โอ้สลองอัน มือถือไม่ด้วย
โอ้ย
โอ้ย
วัฒนธรรมลาว
มาลองคลิปมาเลย
นี้บ่ต้อง
เลื่อมตาได้เรือมากๆเลยอันสีขาวเลย
แล้วเนี่ยวัฒนธรรม
นี้